สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับมื้อนี้ ฝนตกครับมื้อนี้ เลยได้ปล่อยงัวตอนบ่าย ตอนนี้บ่ายสามกว่าสี่โมงแล้วครับ กำลังยิงย่างออกไปเบิ่งงัว อากาศดีๆครับนะ บรรยากาศดีมากเลยครับมื้อนี้ กำลังย่างไปครับพุ่นงัวอยู่พู้นนะครับ กำลังย่างไปหาครับ มาฮอดแล้วครับนี่ บรรยากาศมื้อนี้ครับ อากาศดีครับ ฝนตกหักก็แล้ว หญ้าเขียวๆครับ โอ้ ถูกใจเลยครับ นี่ครับ แม่ใหญ่ หลายปีแล้วครับงัวตัวนี้ นี่ครับ งัวผู้น้อยผม หญ้าหลายครับ หญ้าให้กินหลาย ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดมาอีกรอบแล้วครับ เริ่มรินมาจากน้อยแล้ว ไหนได้ต้อนเข้าคอกอีกจักหน่อยครับ วิวงามๆครับมื้อนี้ ปล่อยงัวพร้อม นั่งเบิ่งวิวพร้อมครับ บรรยากาศดีครับ ย่างวนไปแล้วครับ ว่าแม่นสิย่างเข้าคอก ย่างวนขึ้นกลับไปกินหม้องเก่า หญ้ามันหลายครับหม้องหั้น พอดีว่ารอบรอบฝั่งพี้เพิ่นไถแล้ว มันก็เลยพากันย่างกลับคืนไปกินหม้องเก่าครับ พู้นนะครับ ไปนำกันเบิดเลยครับ มีอีกฝูงหนึ่งครับของตาเพิ่นก็ปล่อยมา อยู่ข้างข้างอยู่หม้องหั้นครับ โอ้ พู้นนะครับ พู้น เดี๋ยวก็ย่างไปหากันแล้วบัดทีนี้ บรรยากาศครับมื้อนี้ อากาศดีหลายครับ ตอนนี้ก็สี่โมง สี่โมงกว่าแล้วครับ น่าสิเอาเข้าคอกช่วงห้าโมงพู้นล่ะครับ เบิ่งทรง เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยเรื่อยครับ เดี๋ยวย่างไปเรื่อยเรื่อย อากาศดีครับ นี่ครับ ขึ้นมาไกลหลาย กำลังสิต้อนเข้าคอกครับ สี่โมงครึ่งละ ได้เวลาละ ต้องต้อนไปไว้ใกล้ใกล้คอก เวลาไล่เขาได้ไล่เข้าง่ายง่ายครับ ไปเร็วไป ไป นี่ ตัวนี้ย่างนำกลุ่มดีดีครับตัวนี้ ต้องไล่ต้องดักไว้ตลอดแม่นี่ ไป นี่ครับ เตรียมไล่เข้าคอกครับ บรรยากาศตอนแลงแลงก็ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ก็น่าสิจบคลิปไปกับบรรยากาศแบบนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไล่เข้าคอกแล้วครับ พ่อมาไล่ซอย กำลังย่างเข้าคอกครับ